ตอนนี้เป็นตอนที่ เก้าจุดสาม แล้วครับ มาสเตอร์จะให้เว็บไซต์ของเราทำ Authentication กับ เอ พี ไอ ที่เราได้ทำการสร้างไว้เมื่อคราวที่แล้ว มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี ครับ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์สอนเขียนเว็บไซต์ โดยการใช้แพลตฟอร์ม Flutter ของ Google ตอนนี้เป็นตอนที่ เก้าจุดสาม แล้วครับ มาสเตอร์จะให้เว็บไซต์ของเราทำ Authentication กับ เอ พี ไอ ที่เราได้ทำการสร้างไว้เมื่อคราวที่แล้ว มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเรามีฐานข้อมูลตัวนี้ เรามีฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ มาเริ่มหาฐานข้อมูลก่อน นี่ครับ เรามีฐานข้อมูลนะครับ ชื่อว่า user อยู่ในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า shopping mall web ที่เก็บไว้ใน แซม นะครับ จะมี table ง่ายๆครับ มี สี่ คอลัมน์นะครับ จะมี user master tola nobita อะไรแบบนี้ขึ้นมา นั้นรหัสอะไรบ้างมาเอาแบบนี้ แล้วเราก็ทำการสร้าง เอ พี ไอ นะครับมาทำการทดสอบ เอ พี ไอ นะครับ อยู่นี่ เราทำการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ เก็บไว้ใน แซม เรียบร้อยแล้ว htdocs shopping mall web นะครับ connected ส่วนของการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ get user where user ฉันทำการใส่ user ไปมันจะ where หา user insert data ก็ทำการเพิ่มสมาชิกใหม่เข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ ทีนี้มาสเตอร์จะดูที่ เอ พี ไอ ที่ชื่อว่า get user where user ครับ เมื่อทำการส่ง ส่ง user เข้าไปตัวหนึ่งง่ายๆ เช่น เอ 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 นะครับ เอ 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 ยิงจะได้ค่า response กลับมาเป็น null คืออย่างนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่า เอ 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 เนี่ยมันไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลไง มันเป็น null ออกมา ที่ไม่ได้ลองส่งส่งใหม่คำว่า master แล้วกันนะครับ เห็นได้ดีครับ M A S T E R แล้วก็ทำการยิงใหม่ สังเกตดูว่ามันทำการส่งค่ากลับมาเป็น JSON แบบนี้ เห็นไหมครับ เป็น JSON แบบนี้ขึ้นมา ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ ตอนนี้ เอ พี ไอ จบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเอา เอ พี ไอ เนี่ยมาผูกกับเว็บไซต์ได้อย่างไร ทำง่ายมากครับแบบนี้ครับ สิ่งแรกครับ มาตั้งแต่ที่ตัว Flutter นะครับ ตัว Flutter นะครับ Flutter จะอยู่ที่ตัว call to action ตัวนี้ ดูนะครับ build login ครับ ถ้า Master ไม่กรอก มีสภาวะที่เป็น has space จะขึ้นข้อความแบบนี้ ดูนี่ไง ไม่กรอกกดนะครับ has space please fill everything นะครับ แบบนี้ นี่ไง มาทำงานตรงนี้ แต่ถ้ามันทำการกรอกล่ะ เช่นฉันกรอกไปก่อนครับ user เป็น เอ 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 password เป็น บี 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 ง่ายๆแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วกด login เข้าไปตึงโป๊ะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นข้อความว่า no space ที่ console no space เนี่ยเป็นคอนโซลแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเห็นแล้วขอแก้หน่อย password ขอเปลี่ยนหน่อยครับ ฉันขอ password นะครับ password นะครับ เป็นนะครับ เค อี ครับ keyboard type โทษที่สองที่ต้องเป็นค่าของตัว โอ บี of secure text เป็น true ครับ ฉันเปิดระบบของการนะครับ ให้มันเป็น star เองขอเพชรโดยการกด R เล็กนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเอาใหม่นะ กด A A A และ B B B ใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น star แบบนี้ละง่ายๆนะครับ คลิกไปครับ มันจะบอกว่าตอนนี้คุณเป็น no space แล้วนะครับ จะเป็น no space แล้วครับ ตรงนี้นั่นเอง ให้ทำอะไรครับ no space มาเรื่องเชื่อมต่อ เอ พี ไอ แล้ว ก่อนเชื่อมต่อเนี่ยมาสเตอร์จะต้องไปที่ติดตั้ง library ก่อน ครับมาสเตอร์จะมาที่เว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนตามใจมาสเตอร์ครับ ไปที่อ่ามันชื่อว่า pub ขอแนะนำรู้จักครับ pub dot dev pub ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ทำการเก็บพวก library ต่างๆนะครับ คุณต้องการให้ Flutter มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องมี library ในการเชื่อมต่อนะครับ คุณต้องการให้มันอ่าน คิว อาร์ code ต้องมี library ในการอ่าน คิว อาร์ code คุณต้องการให้มันทำการคุยกับ Firebase ได้ ต้องมี library ที่ทำการคุยกับ Firebase ได้ ตัวนี้ครับ search หาเลยครับมาสเตอร์อวยให้คุณใช้ Dio ครับ Dio Dio Object ครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ มี Dio มีส่วนของ เอช ที ที พี นะครับขึ้นมามาดูที่ Dio ครับ กด Dio นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ติดตั้งครับเวอร์ชันเอาตัวล่าสุดไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นมันมันมันเจอพวก dev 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 ก็ไม่ต้องเอา เอาตัวที่มัน stable ไว้ก่อน installing ครับ ฉัน drag Dio ตัวนี้ กด Ctrl C ครับพี่ไว้ กลับไปหา V code ครับ ไปที่ตัว pubspec dot yaml นะครับ อยู่ใต้สิ่งที่ชื่อว่า responsive builder ตรงนี้ Ctrl V แล้วกด Ctrl S หนึ่งทีนะครับ เพื่อมันทำ Flutter Package คำถามว่า Flutter Package ทำอะไรครับทำสิ่งนี้ครับ เมื่อคุณมันทำ Flutter Package เสร็จเนี่ย คุณลองไปแอบดูตรง dot package มันจะมีคำว่า dio นี่ไง มันแค่มาทำตรงนี้ครับ Flutter Package ก็คือการนะครับ ใส่ตัวสอนตัวนี้เข้าไปบนไฟล์ไฟล์นี้นะครับ เราไม่สามารถแก้ไขตรงๆได้ ต้องแก้ไขผ่าน pubspec dot yaml นั่นเองแบบนี้ <coughs> โทษครับ ไม่งงนะ ต่อไปครับ ทีนี้ไม่ได้ทำการกด Q ออก แล้วสั่ง flutter run ใหม่ครับ ฉันขอ run ใหม่ ดูที่ว่า library มันทะเลาะกันไหมนะครับ นะครับฉัน flu w t e r flutter run run แล้วก็ลบ d แล้วก็ ch r o m e chrome enter ไปให้เสร็จก่อนครับขึ้นมา มาละนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ โอเคครับ ไปต่อนะครับ นี่ไง เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะทำการเขียนโค้ดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามัน no space นะครับมาสเตอร์วางอยู่ใต้ตรงนี้ จะทำการสร้าง trait ครับ future น้อยกว่ามากกว่า data type เป็น null นะครับ และฉันก็จะมาสเตอร์ต้องชื่อถึงนี้ชื่อว่า check authen แล้วกัน C H E C K check A U T H E N นะครับผมเลยไปเปิดใส่ asynchronize ไปปิดการปิดเปิด เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณ no space จะ call trait ชื่อว่า C H E C K check authen แบบนี้ เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณพบว่าตัวเองไม่มีความว่างเปล่า เช่น A A A B B B กดตึงโป๊ะนะครับ มันจะวิ่งมาทำงานที่ด้านล่างนี่เองนะครับ ด้านล่างทำอะไรบ้างล่ะ สิ่งแรกครับ มาเริ่มการประกาศตัวแปร stri string ครับ ตั้งชื่อว่า path path มีค่าเท่ากับ single quote นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะวิ่งไปเอาตัวนี้มา ที่ Postman นะครับมาเปลี่ยนนี้หน่อย เป็นคำว่านะครับ dollar sign U S E R user control A ครับ เลือกทั้งหมด control C copy ไว้ แล้วกลับไปหาตัวนี้ครับ control V ไปแบบนี้ ถึงแรกเราเริ่มการไปเอา ยู อาร์ แอล ของของ เอ พี ไอ มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็จะนะครับ await ครับ aw await ให้คุณเข้าใจ await คืออย่างนี้ครับ await จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการว่า await สิ่งที่คุณต้องการจะทำถ้ามันสำเร็จอยู่หลัง dot then ถ้ามันสำเร็จอยู่หลัง dot catch error อย่างเช่นมาสเตอร์ต้องการใช้ให้มาสเตอร์อึ่งไปชูดบาสเงี้ย จะใช้คำสั่งชื่อว่า await มาสเตอร์อึ่งไปชูดบาสถ้าชูดไม่ลงให้ทำอย่างนั้นจนกว่าจะลง ถ้าชูดลงจะอยู่หลัง dot then ถ้าชูดไม่ลงจะอยู่หลัง dot catch error นี่คือความหมายของ await ง่ายๆนะครับ ฉัน await คำสั่งต้องการคือ dio object ฉันเอา dio object มานะครับ มาทำการ dot get ครับนะครับ แล้วก็ผ่านนี่ไง ฉันทำการเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ ก่อน ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จ dot then ครับ dot นะครับ แล้วก็น่าจะเจอก็ then enter ไป ให้ทำอะไรล่ะ ถ้าสำเร็จฉันจะปริ้นข้อความแล้วกันนะ print print ฉันจะปริ้นข้อความนะครับใส่หมาย sharp sharp หน่อยนะครับ แล้วบอกว่า value value ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือค่า response ที่ได้มาจาก เอ พี ไอ นี่ไง ค่า response ที่ได้จาก เอ พี ไอ คือตัวนี้ get ไหมถ้าฉันส่งสิ่งที่มันไม่มีอย่างนี้ไป จะได้ response เป็น null ถ้าส่งที่มี เช่นคำว่า dora dollar จะได้ response กลับมาเป็น JSON แบบนี้ เห็นไหมครับ response ตัวนี้ก็คือ value ตัวนี้นั่นเอง ฉันขอปริ้นค่าของ value มาดูหน่อยดิ dollar sign v นะครับ บนภาษา Dart เนี่ยนะครับ ถ้าคุณต้องการเอา value ของตัวแปรมาโชว์ จะเอา dollar sign นำหน้า ไม่งงนะอ่ะทีนี้มันจะทำการ fetch ใหม่ครับ โดยการกดนะครับ R เล็กก็พอแบบนี้ ดูนะครับ โป๊ะเชะนี่อะไรเนี่ย นะครับไม่มีอะไรครับฉันฉันจะ never ไปก่อนนะครับดูใหม่นะครับฉันกรอก user มั่วๆครับว่า A A A password ครับ B B B ดูนะครับเสร็จแล้วทีนี้มันจะทำการนะครับมันจะมีค่าถ้าฉันสำเร็จเนี่ยมันจะพิมพ์คอนโซลตรงนี้ ฉันจะกดที่หนึ่งทีตึงโป๊ะโป๊ะเห็นไหมครับเข้ามาดูครับเห็นไหมครับมันบอกว่า value ของอื่นที่ได้กลับมาเนี่ยเป็น null นะพี่ ไม่ยากแต่ถ้าฉันกรอกในสิ่งที่มีฐานข้อมูลมีใครบ้างล่ะ ฐานข้อมูลมีคำว่า master ตรงนี้นะครับลองเล่นดูนะครับฉันลองกรอกคำว่า master แทน password มั่วไปก่อนครับ M A S T R master อันนี้คือ user มี ฉันยิงใหม่ครับตึงโป๊ะ ครับสิ่งที่ได้มาจะเป็น JSON แบบนี้ เย้ เราสามารถคุยกับ เอ พี ไอ ได้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่จบนะครับเพราะว่า เอ พี ไอ ตัวเนี้ยมันยังเป็น หนึ่งเก้าสอง อยู่คือคือมันต้องจำลอง XAMPP อยู่ในเครื่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้การ forward port ให้กลายเป็น ngrok ก่อนให้กลายเป็น ngrok ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์จริงไงนะครับ พอเป็น ngrok แล้วเนี่ยทีนี้เครื่องอื่นมันจะสามารถเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์มาสเตอร์ได้ด้วยนะครับตอนนี้เราสามารถเข้าถึงได้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือสิ่งนี้ครับ มาสเตอร์จะทำการนะครับใช้ ngrok ในการ forward port หน่อยนะครับดูนี่ครับ คำถามว่าทำไมต้องเป็นต้องเป็น ngrok ล่ะเพราะว่ามาสเตอร์ต้องการให้โน้ตบุ๊กอ่าเว็บให้ตัวเว็บไซต์ของคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ที่ไม่อยู่ในวงแลนของมาสเตอร์เนี่ยสามารถเข้าถึง เอ พี ไอ ได้ด้วย ไม่งงนะไม่งงนะอ่ะทำเลยนะครับนั่นว่าหนึ่งเก้าสองนี่มันอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์คนเดียวนี่นะครับมาสเตอร์จะไปที่สิ่งนี้ constant นะครับแล้วก็ทำการสร้างประกาศตัวแปร ขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับมาสเตอร์ stri string ครับเรียกว่า domain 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 มีค่าเท่ากับ โค้ดคอยไว้ก่อน จากนั้นทีนี้มาสเตอร์ก็ไปที่ตัว XAMPP ครับ มาสเตอร์ทำการเปิด นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเรื่อง ngrok นะครับเดี๋ยวขอสอนหน่อย คืองี้ อย่างเช่นใน หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าแปด ดอทหกสี่ ดอทสอง เนี่ยถ้ากดในเครื่องคุณตอนนี้คุณนั่งดูวิดีโออยู่เนี่ยคุณคุณพิมพ์เนี่ยคุณจะพบว่ามันเข้าไม่ได้แต่เครื่องมาสเตอร์มันเข้าได้นี่ไง นะครับลองเล่นดูนะครับนะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอทหนึ่งหกแปด ดอทหกสี่ ดอทสอง ตัวเนี้ยนะครับ ฉันกดตึงโป๊ะเห็นไหมครับเครื่องมาสเตอร์มันเข้าได้เพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันไง XAMPP กับไอ้โน้ตบุ๊กของมาสเตอร์มันอยู่ที่เดียวกันมันเลยถึงเข้าได้แต่ถ้าเข้าจากมือถือหรือเข้าจากเครื่องของคุณเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้เอาแล้วทำไมถึงเข้าได้ล่ะมาสเตอร์ต้องทำ forward port ครับวิธีการง่ายๆคือ ไปที่ ngrok log dot com ตรงนี้ นะครับแล้วคุณก็ไปโหลดมันไอ้ตัวเนี้ยลงมาเนี่ย get free download เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย get start for free เนี่ยนะครับคุณคลิกมาหนึ่งทีตึงโป๊ะนะครับเอาเนี้ย หนึ่งนะ อ่าแป๊บหนึ่งก่อนบางทีมันโหลดได้เลยนะกดดาวน์โหลดดิ อ๋อนี่ไง download for Mac นะครับหรือ download for Windows อะไรว่าพอได้เสร็จปุ๊บก็ระเบิดออกจะได้ไฟล์ที่เป็น ngrok เก็บไว้ใน โฟลเดอร์แบบนี้ดูนะครับให้ดู มันจะเอาเก็บไว้ใน นะครับ เก็บไว้ในนี่ไงจะเจอคำว่า ngrok เห็นไหมเครื่อง Mac Windows ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วถ้า Windows เก็บไว้ใน C document user ที่คุณอ่า C user user ที่คุณใช้อยู่ เพราะว่าการเปิด ซี เอ็ม ดี เนี่ยจะได้เจอมาเลยไง get นะนะครับ ต่อไปวิธีการใช้งานง่ายมากครับ การใช้งาน ngrok นะครับ Master ก็จะทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมา Windows เลือก ซี เอ็ม ดี ครับ คุณลอง แอล เอส เห็นไหมครับ มันก็จะเจอคำว่าเดี๋ยววะนี่ไง ngrok อยู่นี่ get ไหม Windows ก็เจอเหมือนกัน การเปิดบน Mac นะครับ Windows เนี่ยจะใช้วิธีการเปิด ngrok โดยการพิมพ์คำว่า ngrok log แล้วก็ http Windows เนี่ยจะใช้พอร์ตไม่เหมือน XAMPP ของ Master จะใช้ Service Port อยู่ที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ แต่เครื่อง Windows เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ไม่งงนะ นั่นหมายความว่าคำสั่งของ Windows จะใช้วิธีการ ngrok แปดสิบ แล้วกด Enter เลยนะครับ แต่ของ Mac มันใช้อย่างนี้ไม่ได้ครับ Mac ต้องใช้วิธีการเป็น dot slash ngrok log แล้วก็ http port ครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ นี่สำหรับเครื่อง Mac ไม่งงนะกด Enter มันจะทำการสร้างตัวของฟรีมาให้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉัน forward port นี้ให้นะ แต่ให้ฉันฉันจะใช้ให้คุณใช้แค่สองชั่วโมงนะ และเครื่องที่การเข้าถึงได้ไม่เกินหกเครื่องนะ แค่นี้เอง โอเคครับ ตอนนี้งบน้อย ก็เลยยังไม่ได้โยนขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริง อ่า ตอนนี้เราได้ ngrok ละ ฉันก็ทำการ drag กด Ctrl C copy ไว้ แล้วไปที่ตัวนี้ครับ ให้ไปไหนละ ปิดโค้ดนะครับ cursor วางตรงนี้ครับ กด Ctrl V เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะทำการกลับไปที่ตัว collection ตรงนี้ใหม่ call to action นี่ใหม่นะครับ ข้างหน้าตรงนี้จะไม่ใช้วิธีการคลันเข้าแบบนี้ละ จะใช้เป็น dollar sign ปีกาปิดเปิดครับ ปีกาปิดเปิดนะครับ แล้วก็ myc my constant ครับ นะครับ dot domain ครับแบบนี้ อ่ะ ทีนี้มันจะลองสั่ง R เล็กใหม่ fetch code ใหม่ fetch เสร็จปุ๊บดูนะครับว่า master อย่างเดิมเหมือนได้เหมือนเดิมครับ ฉันใช้คำว่า master master รหัสเข้าใช้มั่วๆๆไปนะครับ กด login ตึงโป๊ะ เห็นไหมครับ มันก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนี่ไง เย้ แล้วสามารถเข้าได้จากที่อื่นด้วยแค่นี้เองนะครับ แต่อย่าลืมครับว่า ngrok เนี่ยเรามีชีวิตอยู่ได้แค่สองชั่วโมงเอง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่งงนะเด็กๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะทำการนะครับ connect เอ พี ไอ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถ connect เอ พี ไอ ได้ได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค connect ได้แล้วทำไงต่อล่ะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องโมเดลครับใจเย็นนะครับ มันจะไม่ทำให้วิดีโอยาวมาก ให้คุณค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆก่อน วันนี้ connect เอ พี ไอ ให้ได้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการทำเป็นโมเดล และก็ทำการนะครับ เช็คว่า user มีไหม password มีไหม ถ้าได้ไปที่หน้า service นะครับ วันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ